จริงๆใส่บาตรนะครับ ดีทุกวันเพียงแต่ที่มีวันพระกำหนดเนี่ยเพราะเนื่องจากถ้าเอาความเป็นจริงแล้วสมัยก่อนนะครับอิทธิพลต่อพระจันทร์เนี่ยมีผลน้ำขึ้นน้ำลงมีผลต่อร่างกายมนุษย์นะครับถ้าอย่างคติเอาง่ายๆเลยนะครับเรื่องของมนุษย์หมาป่าของเมืองนอกเมื่อใดที่พระจันทร์เต็มดวงจะแปลงเป็นหมาป่าคือจริงๆเขาเป็นคติสอนนะครับเพราะว่าเมื่อพระจันทร์เต็มดวงความกำหนัดในร่างกายมันสูงมันเกิดโอกาสการทำผิดทำชั่วหรือไปข่มขืนผู้หญิงมันจะเป็นแบบนั้นเขาก็เลยมองว่าเป็นคำสอนขึ้นมาเมื่อพระจันทร์เต็มดวงถ้าอย่างของยุโรปเขาจะให้หลบอยู่บ้านเพราะมีมนุษย์หมาป่าแต่ของไทยเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็บอกว่ามันมีคนทำผิดกฎหมายกันเยอะเขาเลยกำหนดว่าพวกนี้เป็นวันพระ เลยทำให้คนน่ะทำชั่วน้อยลงหรือหยุดทำชั่วจริงๆสมัยก่อนไม่มีหรอกวันพระนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นมีมาทีหลังดังนั้นจะถามว่าได้บุญเยอะกว่าน้อยกว่ามันเป็นคติจริงๆก็ได้บุญเท่ากันไม่เกี่ยวกันครับ